สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาให้3รัฐค่ะ3รัฐวันนี้วันที่4นะคะเดือน6ปี64ค่ะเยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะตัวนี้10บนค่ะ5 2 0 3 4ค่ะเด่นๆของเขานะคะเม็ดเดียวเราให้ตัวนี้เลย52ค่ะ52นะคะเม็ดเดียวนะคะเม็ดที่2ก็92ค่ะนะคะก็394นะคะ94ค่ะ42ค่ะ42 94 04ค่ะ04แล้วก็32นะคะ32แล้วก็03ค่ะจัดเด็ดเด็ดให้นะคะตัวนี้3ตัวก็อาจจะมา203นะคะ9 2 0 9 5 2ประมาณนี้นะคะดูนะคะก็ลากตัวนี้ไปเลยค่ะ52นะเด่นนะคะสายลูดสายลากนะคะฟัน5รอง2ค่ะนะคะฟัน5รอง2สายลูดสายลากเอาไปเลยนะคะลากรองก็จะเป็นตัวนี้ค่ะนะคะ3ตัวก็502 902ถ้า0มานะคะก็จับใส่เลยนะคะในนี้นะจับใส่กันนะคะตัวนี้จับใส่นะคะนะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะใครคิดเห็นยังไงก็จับกันเอานะคะตัวนี้ตามสูตรนะคะตัวนี้ตามสูตรของเรา10บนนะคะแม่นไม่แม่นเราก็มาโลนหลังหวยออกนะคะอย่าเชื่อจนกลัวหวยจะออกแล้วกันนะคะตัวนี้นะคะ3รัฐเลยเม็ดเดียวก็เยอรมันเลยค่ะตัวนี้นะคะเม็ดเดียวจะส่วนมากจะมาเยอรมันนะคะสายลูดสายลากนะคะเยอรมันเลยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย